สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เบลล่าควงแม่ไปทริปอินเดียกับโน้ตอุดม บอกเป็นบุญครอบครัว เบลล่าบอกทุกอย่างล้วนถูกจัดสรรตามเหตุและผล หลังเบลล่าพาแม่ร่วมทริปอินเดียกับโน้ตอุดม ขอบคุณโน้ตที่เป็นพรายกระซิบ กลายเป็นบุญของครอบครัว วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เบลล่ารานี ได้โพสต์ภาพที่เธอไปทริปแสวงบุญที่ประเทศอินเดีย โดยร่วมเฟรมกับเหล่าคนดังกันอยู่ที่เจดีย์พุทธคยาอินเดีย กับทีมงานเดี่ยว สิบสาม โน้ตอุดม รวมทั้งปามี่ ก้อง ห้วยไร่ เบลคณิษฐา สิงโตนำโชค รวมทั้งคุณแม่และสาวเบลล่า และพลอยผู้จัดการเบลล่าพร้อมแคปชั่นเป็นคำสอนธรรมะว่าเหตุบังเอิญไม่มีในโลกทุกอย่างล้วนถูกจัดสรรตามเหตุและผล พระราชสังวรญาณ พุทธนิโย ขอขอบพระคุณพี่ตุ้ม ผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นเจ้าภาพแสวงบุญในครั้งนี้ และขอบคุณเฮียที่เป็นพระพรายกระซิบบอกให้พี่ตุ้มชวนเบลมาด้วย เป็นบุญของเบลและครอบครัวมากๆเลยค่ะเบลล่ายังโพสต์บอกอีกว่านี่เป็นการมาอินเดียครั้งแรกแบบไปเช้าเย็นกลับ เราไม่ลืมที่จะพกแม่มาด้วย การได้พาแม่มาสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มาได้รับพลังงานดีๆ ได้ทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิ ซึ่งแม่บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่แม่นั่งสมาธิได้นิ่งที่สุด คนเป็นลูกอย่างเราก็ปลื้มปริ่ม โดยมีทั้งคนบันเทิงอาทิแม่หนูชนลำพี นกจริยา รวมทั้งแฟนคลับเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยจำนวนมาก ซึ่งในช่วงนี้ดูเหมือนว่านางเอกเบลล่ารานีจะมีความสนิทสนมกับพี่โน้ตอุดม มีโมเมนต์ร่วมกันมากขึ้น อย่างเมื่อตอนกลางปีที่ผ่านมามีการแชร์โมเมนต์สุดน่ารักของทั้งคู่ด้วยที่เป็นภาพสุดน่ารักของนางเอกสาวเบลล่ารานีพร้อมครอบครัวที่หอบดอกไม้ช่อโตไปเซอร์ไพรส์ยินดีกับโน้ตอุดม หลังจบโชว์เดี่ยว สิบสาม เป็นโมเมนต์ที่แฟนๆพากันกรี๊ดและได้เห็นอาการดีใจของโน้ตอุดมที่ได้เจอกับนางเอกสาวที่ปลื้ม นอกจากจะคุกเข่ารับดอกไม้แล้วยังสวมกอดเบลล่าแบบตัวลอยอีกด้วย โดยตอนนั้นสาวเบลล่าได้ลงภาพและคลิปไว้ในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นแสดงความยินดีว่าเดี่ยว สิบสาม บุพเพอาละวาดยินดีกับทุกความสำเร็จของเฮียและขอบคุณสำหรับความสุขที่มอบให้พวกเรานะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ